สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาคห้า ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องการคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ นักดาบสิงโตพยัคฆ์ติดอยู่ในเขตแดนกระหายโลหิต ก็ถูกเสียงกรีดร้องของภูตผีรบกวน จึงตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ทำไม ทำไมข้าต้องฆ่า ทำไมข้าต้องฆ่าด้วย ขณะที่คิดก็ปล่อยให้อสูรพระจันทร์สีเลือดโจมตีเข้ามา ทันทีที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ลืมตาขึ้น สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและความเกลียดชัง อาสูรพระจันทร์สีเลือดที่กำลังจะโจมตีอีกครั้งก็ยิ้มออกมา เพราะคิดว่าอีกฝ่ายคงถูกเขตแดนของตัวเองรุกราน จนจิตวิญญาณปั่นป่วนไปหมด จึงไม่รีบร้อนที่จะโจมตีต่อไป เมื่อคู่ต่อสู้เป็นบ้าแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพราะยิ่งนักดาบสิงโตพยัคฆ์ดิ้นรนขัดขืนมากเท่าไหร่ จิตวิญญาณก็จะยิ่งปั่นป่วนมากขึ้นเท่านั้น แล้วยิ้มออกมาอย่างสบายใจ มีเสียงดังขึ้นว่า ข้า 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 เป็นเสียงคำรามของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ ตั้งแต่คำว่าข้าในครั้งแรกจนไปถึงครั้งที่สาม เสียงก็ค่อยๆดังขึ้น แล้วพบว่าเปลวไฟสีขาวทองที่อยู่รอบตัวที่อ่อนกำลังลง จู่ๆเกิดการระเบิดขึ้น กลายเป็นแสงสีขาวและสีแดง เมื่อแสงทั้งสองมารวมตัวเข้าด้วยกัน ก็กลายเป็นสีชมพูที่ดูแปลกตา และในที่สุดฉากที่แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้น เขตแดนกระหายโลหิตที่อยู่รอบตัวเริ่มควบแน่น แล้วเคลื่อนที่เข้าหานักดาบสิงโตพยัคฆ์อย่างบ้าคลั่ง อาสูรพระจันทร์สีเลือดจ้องมองดูด้วยความตกตะลึง อุทานออกมาว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขตแดนของตัวเองกำลังถูกนักดาบสิงโตพยัคฆ์กลืนกินอย่างเมามัน พลังของมันจึงลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือ ขณะที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์กำลังกลืนกินเขตแดนกระหายโลหิต ก็มีออร่าสีแดงได้รวมตัวเข้ากับร่างกายของเขา แล้วปรากฏชั้นพลังสีดำแผ่ขยายออกมา พลังปราณสีดำเหล่านี้พุ่งพล่านอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นภูตผีที่แปลกประหลาด เคลื่อนที่ไปมาราวกับภูตผีที่มีใบหน้าเหมือนกับมนุษย์ ที่ด้านนอกสนาม เมื่อได้เห็นฉากนี้ สายตาของถังซานก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที ราวกับว่าเข้าใจอะไรบางอย่าง พึมพำว่า นี่คือนักดาบสิงโตพยัคฆ์เจ้าสุดยอดมากจริงๆ ทางด้านอาสูรพระจันทร์สีเลือดก็เริ่มรู้สึกเป็นกังวลมากขึ้น และรู้ดีว่าหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป พลังของตัวเองคงถูกกลืนกินไปจนหมดแน่ จึงใช้กรงเล็บพุ่งโจมตีลงมาอย่างสุดกำลังเท่าที่มี วินาทีต่อมามีเสียงตุ้มดังสนั่น แสงสีชมพูเปล่งประกายเจิดจ้า ก่อให้เกิดขึ้นกระแทกอันทรงพลัง และผลักร่างของอาสูรพระจันทร์สีเลือดจนต้องกระเด็นไปไกล ภายในใจของมันจึงเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเป็นครั้งแรก ในการโจมตีครั้งนี้มันสูญเสียพลังไปจนเกือบหมด เขตแดนกระหายโลหิตบนสนามต่อสู้ก็ค่อยๆจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยพลังปราณสีดำที่มาจากนักดาบสิงโตพยัคฆ์ เมื่อเห็นแบบนี้ภายในใจของอาสูรพระจันทร์สีเลือดก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ยากจะอธิบายได้ จึงเปิดปากตะโกนขึ้นว่าข้าขอยอมแพ้ เพราะทุกอย่างในตอนนี้ได้อยู่เหนือการควบคุมของมันอย่างสิ้นเชิง สู้ต่อไปมีแต่ต้องตาย รักษาชีวิตเอาไว้ก่อนสำคัญที่สุด ในขณะที่คำว่าข้าขอยอมแพ้ดังขึ้น นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็คำรามออกมาเบาๆ ทำให้บดบังเสียงของอาสูรพระจันทร์สีเลือด ทางด้านกรรมการที่มองดูการต่อสู้ สามารถอ่านปากของอาสูรพระจันทร์สีเลือดได้ แต่ก็ไม่ส่งสัญญาณให้หยุดเกม นั่นเป็นเพราะว่าอาสูรพระจันทร์สีเลือดได้ไล่ล่าสังหารเผ่าอื่นมาเป็นจำนวนมาก ทั้งเผ่าอาสูรและเผ่าผู้ต่างรังเกียจมัน เมื่อเห็นว่ามันกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กรรมการจะสั่งหยุดได้อย่างไร การตายในขณะแข่งขันไม่นับว่าผิดกฎ นักดาบสิงโตพยัคฆ์ลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยจิตสังหารอย่างบ้าคลั่ง แล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ข้าจะช่วยล้างแค้นให้ เจ้าได้ทำผิดไป แล้วจะหนีไปไหน หลังจากพูดจบก็ค่อยๆยกดาบยักษ์ที่ปักลงกับพื้นขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วชี้ไปยังอีกฝ่าย มีพลังปราณสีดำที่รุนแรงส่งเสียงกรีดร้องออกมา แล้วพุ่งเข้าหาอาสูรพระจันทร์สีเลือดอย่างบ้าคลั่ง อาสูรพระจันทร์สีเลือดคำรามออกมาด้วยความกลัวว่า ไม่ แน่นอนว่าไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ พลังปราณสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนไหลเข้าสู่ร่างกายของอาสูรพระจันทร์สีเลือด ในเวลาต่อมามีออร่าสีเลือดจำนวนมากพุ่งออกมาจากร่างกายของมัน แล้วไหลเข้าสู่ร่างกายของนักดาบสิงโตพยัคฆ์กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา แสงสีชมพูบนร่างกายก็เป็นแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากกลืนกินพลังของอาสูรพระจันทร์สีเลือดได้ไม่นาน เขาก็พัฒนามาอยู่จุดสูงสุดของระดับเก้า แม้ว่านักดาบสิงโตพยัคฆ์จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่ในตอนนี้ภายในใจของเขาก็เต็มไปด้วยจิตสังหารอันแรงกล้า จนรู้สึกว่าเขากำลังจะฆ่าทุกสิ่ง แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาภายในใจว่า ทำไมถึงต้องฆ่า ก็เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์และคนรัก นี่คือสาเหตุที่เขาต้องฆ่า หากไม่ใช่สาเหตุนี้ เขาจะไม่ฆ่าตามอำเภอใจ ในเวลาต่อมา อาสูรพระจันทร์สีเลือดได้กลับคืนสู่ร่างเดิม กลายเป็นอาสูรปีศาจทมิฬ พริบตาต่อมา ร่างกายของมันก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ราวกับว่าถูกพลังปราณสีดำกัดเซาะ แม้แต่ทะเลจิตวิญญาณที่เป็นเหมือนน้ำแข็ง ก็ถูกกัดกิน กลายเป็นของเหลวสีดำ นักดาบสิงโตพยัคฆ์มองดูอีกฝ่ายที่เสียชีวิต ก็เอ่ยว่า ขี้เถ้าเป็นขี้เถ้า ฝุ่นเป็นฝุ่น ทุกอย่างได้รับการแก้แค้นแล้ว หลังจากพูดจบ พลังปราณสีดำและแสงสีชมพูที่อยู่รอบตัว ก็รวมตัวเข้ากับร่างกายของเขา บนสนามแข่งขันทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ กรรมการมองไปยังนักดาบสิงโตพยัคฆ์ด้วยความตกตะลึง เพราะรู้สึกว่านักดาบสิงโตพยัคฆ์เป็นเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ จิตสังหารรุนแรงเป็นอย่างมาก หลังจากหลอมรวมเข้ากับร่างกาย หากปะทุขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกลับมาได้สติก็ประกาศว่านักดาบสิงโตพยัคฆ์เป็นผู้ชนะในเกมนี้ สายตาของผู้ชมต่างจับจ้องมาที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แม้แต่ขุมกำลังระดับราชาสูรระดับสิบเอ็ดก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม เขากลายเป็นหนึ่งในสิบหกคนสุดท้ายของการต่อสู้แบบเดียว บรรดาผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกคนในรายการนี้ต่างมีสีหน้าเคร่งขรึม เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้อีกคนที่รับมือได้ยาก แม้แต่อาสูรพระจันทร์สีเลือดยังพ่ายแพ้ และดูเหมือนว่านักดาบสิงโตพยัคฆ์จะได้รับบางอย่างมาจากอาสูรพระจันทร์สีเลือดอีกด้วย เช่นนั้นแล้วชายคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหนในเกมต่อไป นักดาบสิงโตพยัคฆ์เดินลงมาจากสนามแข่งขันอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวที่เดินราวกับว่ากลัวที่จะเหยียบมด หลังจากลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายก็มองเห็นถังซานมายืนรออยู่แล้ว ถังซานยกมือขวาขึ้นมา ชี้ไปที่คิ้วของนักดาบสิงโตพยัคฆ์พร้อมพูดว่าควบคุมจิตใจให้มั่นคง ขณะที่พูดมีพลังไอเย็นแทรกซึมเข้าไปที่คิ้วของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ทันที หลังจากเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณก็เป็นผลทำให้จิตแห่งการสังหารหดตัวลง ไม่ได้ส่งผลต่ออารมณ์ของนักดาบสิงโตพยัคฆ์อีกต่อไป และแสงสีชมพูที่อยู่ในดวงตาก็ค่อยหายไปเช่นเดียวกัน หลังจากทำเสร็จใบหน้าของถังซานเผยให้เห็นความโล่งใจ แล้วยกนิ้วโป้งขึ้นเพื่อแสดงความชื่นชม ก่อนจะกล่าวว่าไม่ต้องพูดอะไร เพียงควบคุมสิ่งที่อยู่ภายในหัวใจ อย่าให้มันมาควบคุมตัวเราได้ เมื่อพูดจบ ถังซานหันไปพยักหน้าให้กับเหมยกงจือที่อยู่ข้าง ร่างกายของนางเป็นประกายด้วยแสงสีเงินปกคลุมทั้งสามคน พริบตาต่อมา พวกเขาก็มาปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงมุมหนึ่งของสนามแข่งขัน นักดาบสิงโตพยัคฆ์นั่งลงทำสมาธิฟื้นฟูพลัง เมื่อเห็นเขานั่งสมาธิ ถังซานก็ยิ้มออกมา เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะถามว่า พี่เกิดอะไรขึ้นกับเขา จะมีอันตรายไหม ถังซานยิ้มก่อนจะบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวล นี่ไม่ใช่โชคร้าย อาจกล่าวได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา ถ้าจะมีใครเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักดาบสิงโตพยัคฆ์ คนคนนั้นคือถังซาน เพราะนี่คือความสามารถแบบเดียวกับเขาในชาติก่อน แม้จะเทียบไม่ได้กับเขาก็ตาม แต่สำหรับนักดาบสิงโตพยัคฆ์ นี่ถือว่าเป็นความสามารถที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ความสามารถนี้เรียกว่าเขตแดนเทพสังหาร เหมยกงจือกำลังให้ความสนใจในตัวของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ จึงไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในดวงตาของถังซาน ก่อนจะพูดว่าพี่รู้ได้อย่างไร ทางซานยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่าเรียกข้าว่าผู้รอบรู้ก็ได้ หลังจบเกมนี้นักดาบสิงโตพยัคฆ์ได้ก้าวขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นไปอีกและกำลังมีชื่อเสียงแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีแมวมองของจักรพรรดิติดต่อเข้ามาพวกเขาคงต้องการดูต่อว่านักดาบสิงโตพยัคฆ์จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ เกมการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปและในที่สุดก็มาถึงคิวของเหมยกงจือทางซานหันไปถามนางว่าพร้อมแล้วหรือยัง เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยตอบอย่างมั่นใจว่าแน่นอนข้าพร้อมแล้วขณะที่พูดสายตาของนางก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เพราะทางซานกับนักดาบสิงโตพยัคฆ์ต่างชนะกันมาและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นางต้องแสดงความสามารถออกมา แม้ว่านางยังจะมีอีกสองเกมก่อนจะเข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายแต่ก็มั่นใจว่าจะทำได้ ทางซานพยักหน้าให้เหมยกงจือพร้อมบอกว่าไปเถอะระวังตัวด้วย นักดาบสิงโตพยัคฆ์ยังอยู่ในช่วงวิกฤตทางซานจึงไม่สามารถละทิ้งเขาได้เหมยกงจือจึงไปยังโซนรอแข่งขันเพียงคนเดียวทุกเกมในวันนี้ต่างตื่นเต้นเป็นอย่างมากมีทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัส เหมยกงจือเดินขึ้นไปบนสนามแข่งขันคู่ต่อสู้ของนางก็เดินขึ้นมาแล้วเหมือนกันเป็นผู้หญิงมีออร่าหนาวเย็นอยู่รอบตัวรูปร่างงดงามดูเหมือนจะอายุมากกว่าเหมยกงจือ สามถึงสี่ ปีสวมชุดขาวราวกับหิมะ สิ่งที่เหมยกงจือไม่ได้บอกทางซานก่อนหน้านี้คือคู่ต่อสู้คนนี้แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเก้ามาจากเผ่าอาสูรหงส์น้ำแข็งไม่ใช่สายเลือดของจักรพรรดิอาสูร บนจักรวรรดิเทียนหยูเผ่าอาสูรหงส์น้ำแข็งมีชื่อเสียงน้อยกว่าเผ่าอาสูรหงส์เพลิงและความแข็งแกร่งก็ยังด้อยกว่าแม้จะเป็นเผ่าที่ไม่เคยมีใครไปถึงระดับจักรพรรดิแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่แข็งแกร่งเนื่องจากเป็นสายเลือดระดับหนึ่งในแง่ชื่อเสียงและระดับสายเลือดก็อยู่เหนือกว่าเผ่าธิดาน้ำแข็งมาก ขุมกำลังของเผ่าหงส์น้ำแข็งคนนี้คือผู้นำเผ่าคนในปัจจุบันมีฉายาว่าทูตสวรรค์น้ำแข็งในการแข่งขันก่อนหน้านี้นางเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังได้อย่างต่อเนื่องจนผ่านเข้าสู่รอบนี้มีเสียงของกรรมการดังขึ้นว่าเริ่มการต่อสู้ได้ หลังจากสิ้นเสียงทูตสวรรค์น้ำแข็งมีแสงเจิดจ้าสว่างขึ้นปรากฏปีกสีขาวราวกับหิมะคู่หนึ่งกางออกอยู่ทางด้านหลัง ในขณะที่กางออกความหนาวเย็นก็ปะทุออกมาจากร่างกายนอกจากนี้บนท้องฟ้ายังถูกปกคลุมไปด้วยพายุหิมะแทบจะในทันทีการลงมือของทูตสวรรค์น้ำแข็งเห็นได้ชัดว่าศึกษาความสามารถของเหมยกงจือมาเป็นอย่างดีที่รู้ว่านางเชี่ยวชาญด้านการควบคุมอวกาศจึงปลดปล่อยพลังสายเลือดอันทรงพลังออกมาตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อชิงความได้เปรียบในการควบคุมพื้นที่บนสนามแข่งขัน พายุหิมะหมุนด้วยความเร็วสูง ต่อให้เหมยกงจือจะใช้การเคลื่อนที่ในพริบตาโจมตีเข้ามา ย่อมได้รับอิทธิพลจากพายุหิมะ ทางด้านเหมยกงจือนำขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ออกมา จับไว้ในมือขวา สายตาของนางยังคงสงบ แล้วก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าว พร้อมกับมีแสงสีเงินจางๆสว่างอยู่รอบตัว ขณะที่ก้าวเข้ามาใกล้อีกฝ่ายมากขึ้นเรื่อยๆ พายุหิมะที่ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น แล้วเคลื่อนที่โจมตีเข้ามา อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ทันทีที่พายุหิมะปะทะเข้ากับแสงสีเงิน พื้นที่บางส่วนของพายุหิมะก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่ามันถูกเคลื่อนย้ายไปยังโลกอื่น เหมยกงจือยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุด ในเวลานี้ระยะห่างของทั้งสองฝ่ายเข้าใกล้กันมากขึ้น ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าพายุหิมะจะรุนแรงเพียงใด เมื่อปะทะเข้ากับแสงสีเงิน มันก็จะหายไปอย่างเงียบๆ บนที่นั่ง วี ไอ พี ราชาอสูรนกยูงที่มองดูฉากนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เนื่องจากความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศของเหมยกงจือลึกซึ้งมากกว่าเดิม ในเวลานี้เหมยกงจือเป็นเหมือนประตูสู่ห้วงอวกาศ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พลังที่โจมตีเข้ามาก็จะถูกเคลื่อนย้ายออกไป นางจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ราวกับว่าไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ ทางด้านถังซานยิ้มออกมาขณะที่ชมการแข่งขัน ในชาตินี้ดูเหมือนว่านางจะฉลาดกว่าชาติก่อนมาก นับตั้งแต่ที่เขาสอนเทคนิควงกลมแห่งสวรรค์ นางก็ฝึกฝนทำความเข้าใจ จนเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศสูงขึ้นไปอีก เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหม่ ให้นางก้าวเข้าสู่โลกอวกาศขึ้นอีกขั้น แน่นอนว่าสิ่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในมือของเหมยกงจือ นั่นคือขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ หากสิ่งนี้ปรากฏขึ้นอยู่บนอาณาจักรพระเจ้า มันจะเป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์คอยเป็นตัวการในการเชื่อมต่อระหว่างเหมยกงจือกับอวกาศ เพื่อใช้ในการควบคุมพลังอวกาศ ในตอนนี้เหมยกงจือเดินเข้ามาหาอีกฝ่ายเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ สายตาของทูตสวรรค์น้ำแข็งก็ดูประหม่าเล็กน้อย สูดหายใจเข้าลึกๆ กระพือปีกบินลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ ในเวลาต่อมาปีกน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วพุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับมีแสงสีน้ำเงินหลายจุดปรากฏขึ้น ทุกจุดดูเหมือนจะมีชีวิต ราวกับว่าเป็นสัตว์น้ำแข็ง จุดแสงสีน้ำเงินหลายร้อยจุดเคลื่อนที่ไปมา แล้วปิดล้อมเหมยกงจือเอาไว้จากทุกทิศทาง วินาทีต่อมา อุณหภูมิโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เหลือศูนย์องศา ราวกับว่าต้องการแช่แข็งพื้นที่ในบริเวณนี้ ที่สภาวะอุณหภูมิสูงองศา ธาตุอื่นๆทั้งหมดยกเว้นธาตุน้ำแข็ง แทบจะไร้ประสิทธิภาพ รวมถึงธาตุอวกาศก็ไม่มีข้อยกเว้น นี่คือความสามารถที่แท้จริงของทูตสวรรค์น้ำแข็ง อันที่จริงจุดแสงสีน้ำเงินเกิดมาจากพลังสายเลือดของทูตสวรรค์น้ำแข็ง กล่าวอีกอย่างคือ หนึ่งจุดแสงสีน้ำเงินเท่ากับเลือดหนึ่งหยดของนาง ซึ่งเทคนิคนี้เรียกว่าปิดผนึกน้ำแข็งสูงองศา แม้จะเป็นเทคนิคที่ทรงพลัง แต่ต้องแลกมากับราคาที่ต้องจ่าย ในเวลานี้เมื่อต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บ เหมยกงจือจึงหยุดฝีเท้า ใบหน้าที่สวยงามก็ดูเข้มขรึมขึ้นเล็กน้อย ขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ทั้งสามที่อยู่ในมือ เปล่งแสงสีเงินออกมา จากนั้นยกมือขึ้นตวัดวาดเป็นรูปวงกลม นี่เป็นครั้งแรกที่เหมยกงจือใช้เทคนิควงกลมแห่งสวรรค์ในการต่อสู้ เกมที่ผ่านมานางไม่เคยคิดจะใช้มันออกมา แต่ในเกมนี้แตกต่างออกไป เพราะต้องเผชิญกับการโจมตีที่ทรงพลัง นางจึงจำเป็นต้องเปิดใช้งาน วงกลมที่สวยงามไร้ที่ติกำลังปรากฏขึ้น แสงสีเงินจากขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์เคลื่อนที่มารวมตัว และพบว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวดูเหมือนจะหมุนไปพร้อมกัน ทันทีที่วงกลมสีเงินที่สมบูรณ์เคลื่อนที่ออกไป น้ำแข็งที่เกาะอยู่ตามเสื้อผ้าของเหมยกงจือก็สลายหายไป รวมถึงจุดแสงสีน้ำเงินที่ปิดล้อมก่อนหน้านี้ก็เช่นกัน สายตาของทูตสวรรค์น้ำแข็งเต็มไปด้วยความตกใจ นางไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อน นี่คือความสามารถที่แท้จริงของนาง แต่กลับถูกอีกฝ่ายทำลายลงได้อย่างง่ายดายแบบนี้ได้อย่างไร อาจารย์ของทูตสวรรค์น้ำแข็งได้สอนเทคนิคนี้ให้กับนาง พร้อมบอกว่าหากอีกฝ่ายทำลายเทคนิคปิดผนึกน้ำแข็งสูงองศาได้ นั่นก็เท่ากับว่าคู่ต่อสู้มีความสามารถในการควบคุมองค์ประกอบของธาตุได้ดีกว่า อย่างไรก็ตาม เผ่าอสูรนกยูงไม่มีระดับจักรพรรดิมานานหลายปี แล้วเหมยกงจือทำได้อย่างไร ในขณะที่คิด เหมยกงจือก้าวเท้าเข้ามาอีกครั้ง หลังจากเทคนิคปิดผนึกน้ำแข็งสูงองศาถูกทำลาย พายุหิมะก็อ่อนกำลังลง เป็นผลทำให้ความสามารถในการควบคุมพื้นที่บนสนามแข่งขันของทูตสวรรค์น้ำแข็งลดลงด้วยเช่นกัน มีคลื่นแสงสีเงินเปล่งออกมาจากขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ แล้วเข้ากลืนกินพื้นที่โดยรอบอย่างเงียบๆ เพียงไม่นานพายุหิมะก็ถูกทำลายไปจนหมด เมื่อสัมผัสได้ถึงวิกฤต ทูตสวรรค์น้ำแข็งก็ตอบสนองทันที โดยระเบิดแสงสีน้ำเงินออกมา กลายเป็นโล่น้ำแข็งใสราวกับคริสตัลเพื่อใช้ปกป้องตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ ทันทีที่แสงสีเงินของเหมยกงจือตกลงมากระทบกับร่างกายของทูตสวรรค์น้ำแข็ง ร่างกายของนางก็กลายเป็นรังไหมสีเงิน ความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศของเหมยกงจือชัดเจนขึ้น และคำพูดของถังซานก็ผุดขึ้นมาอยู่ภายในใจว่า นางเป็นผู้ส่งสารเพื่อปกป้องอวกาศ ไม่ใช่ผู้ทำลาย ในเวลานี้จึงไม่มีรอยตันอวกาศเกิดขึ้นในอากาศ มีเพียงรอยพับเป็นริ้วๆเท่านั้น แต่เพียงแค่นี้ก็ทำให้ทูตสวรรค์น้ำแข็งไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ วินาทีต่อมา มีแสงสีเงินกระพริบ ทูตสวรรค์น้ำแข็งก็หายตัวไป แล้วมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง อยู่ที่ด้านข้างของสนามแข่งขัน การต่อสู้จึงได้สิ้นสุดลง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นอีกเกมที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในบรรดาเกมทั้งหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ชมหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ตัวอีกทีเกมก็ได้จบลงแล้ว บรรดาผู้ชมต่างพากันตกใจ ไม่เพียงแต่สมาชิกของเผ่าอสูรหงส์น้ำแข็งเท่านั้น แม้แต่ขุมกำลังของเผ่าอสูรหงส์ทั้งหมดต่างตกตะลึงเช่นเดียวกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ